นี่ครับที่มองเห็นอยู่นี่ครับก็ ปลูกมันครับนะ แต่ก่อนก็เป็นสวนมะม่วงครับ หลายปีแล้วผมตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยอยู่ ผมพาเลาะดูเรื่อยๆครับ เมื่อวานก่อนนี่ผมออกมาวิ่งครับไก่ป่าเต็มเลยครับช่วงเย็นครับ วันนี้จะพาเลาะ ชม ธรรมชาติ ครับ วันนี้มาแต่เช้าหน่อยครับ แสงไม่ค่อยมีครับนะ เพียเจอ รังมิ่ม ฝนไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วครับ เสียงไก่ป่าครับเมื่อกี้นะครับผมบินออกจาก ครับ ออกจากพุ่มไม้ครับ ตุ้ยพาเลาะว่า ผมทำคลิปรวมครับผม ทำคลิปเกี่ยวกับ ทุกคลิปครับรวม เป็นรังอะไรครับรังนกหรือเปล่าครับ วันนี้ก็วันจันทร์แล้วครับผมแป๊บเดียว ไก่ป่าไปแล้วครับนะ นี่มันอยู่พุ่มนี่ครับ สองตัวครับกี้ครับผม ฝนก็ไม่ตกเลย เกือบเดือนแล้วเนี่ย มืดมาแต่ไม่ตก พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับ แสงไม่ค่อยมีครับนะ ก่อนที่ผมยืนอยู่เนี่ย ป่ามะม่วงเต็มเลยครับสมัยนั้นครับผม ตามยุคเนาะตามยุคตามสมัย ครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยครับนะ เดี๋ยวก่อนครับผมกำลัง เก็บเงินซื้อกล้องครับ นี่ก็เป็นทิวป่าครับนะ แต่ก่อนสมัยนั้นนะผมก็เนี่ยมาดักพวกหนูพวกอะไรครับ กระรอกครับผมกระแตครับ สมัยก่อนครับผม ตั้งแต่อายุ 17ครับ ไก่ป่าครับเลยเห็นไหมไก่ป่า ลองซูมดูครับ นี่ละ โอ้ยมองเห็นนะครับ แสงมันไม่มีครับนะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับ นี่ครับถ่ายบรรยากาศให้ดูครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วครับผมช่องตุ้ยพาเลาะใช่ไหมครับ เกี่ยวกับทำคลิปหลายคลิปครับผมเป็นคลิปรวมครับ กี่โมงแล้วเนี่ยมันเนี่ย โอ้นี่ก็6:05แล้วครับนะ อีกสักพักเนี่ยผมก็ จะไปทำงานครับ นี่ก็มาอัปเดตช่วงเช้าครับ อย่างอื่นก็ผมขอขอบคุณ ขอบพระคุณมากครับผมที่มาติดตามให้กำลังใจครับผม ครับ อันนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่า subscribe แล้วครับผม ผมขอขอบคุณอีกครั้งครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ครับ โอ้กระรอกอยู่บนต้นไม้เลยผมก็ กล้องมันซูมไปแล้วมันไม่เห็นครับ มันอยู่ไกล ครับ อีกสักพักผมก็จะเดินทางทำงานแล้วครับนะ ผมก็บรรยายไม่ค่อยเก่งครับ มือใหม่ครับ โอเคครับนานาครับผม ถ่ายคลิปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ คลิปนี้ครับผมขอ อนุญาต เดินทางไปทำงานก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ